วันนี้พี่เป้กับน้องยูโรนะครับจะพามาดูหกลายยอดฮิตของทางร้าน Moderngold กันครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านที่น่ารักนะครับวันนี้พบกับเป้กันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้เป้จะพามารู้จักชื่อลายสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งบาทนะครับที่ทางร้านเรานั้นขายดีนะครับตามมาดูกันเลย
ลายแรกนะครับลายนี้มีชื่อว่ากระดูกงูนะครับ สวยไหมเอ่ยงานเนียบมากเลยนะครับ โอ้ลายนี้สวยมากๆเลยนะครับมันชื่อว่า ประคำขัดทรายนะครับ พบกับลายที่สามแล้วนะครับลายนี้มีชื่อว่าห่วงคู่ขั้นปล้องนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะคุณลูกค้าจะเห็นปล้องที่มันมีอยู่ตรงข้างๆนี่นะครับ อ่าสวยไหมเอ่ย พบกับลายที่สี่นะครับมันมีชื่อว่าผ่าหวายนั่นเองนะครับผมมั่นใจเลยครับว่าคุณลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อทองเป็นประจำนะครับจะ รู้จัก เส้นสร้อยเส้นนี้นะครับที่มีชื่อว่าผ่าหวายนั่นเองครับ อ่าแล้วก็มาถึงลายเส้นที่ห้านะครับลายนี้มีชื่อว่าทาโร่นั่นเองครับเป็นลายที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะครับลายนี้ มาพบกับลายสุดท้ายนะครับมีชื่อว่าประคำเกี้ยงขัดเงานั่นเองครับอ่าคุณลูกค้าก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะเป็นประคำนะครับรอบๆตัวนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับหกลายยอดฮิตของทางร้านนะครับจริงๆแล้วทางร้านเรานั้นมีลายเพียบเลยนะครับอยากให้คุณลูกค้านั้นได้มาลองชมนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยียนชมได้ที่ร้านนะครับเพื่ออยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณลูกค้านั้นชอบลายอะไรแบบไหนหรือไงนะครับหรือว่าคุณลูกค้าจะคอมเมนต์มาใต้ล่างวิดีโอนี้ก็ได้นะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับ คิดจะออมทองต้องคิดถึงร้าน Moderngold เท่านั้นนะครับบ๊ายบายครับ